สวัสดีครับมาพอกันนะครับตอนแรกครับมือนี่ ดูครับ อ่อมหนูครับผักวนไส้นะครับผมพี่น้อง ดูครับพานเมาครับ พานเมาพานเมาเจ้าเก้าแล้วครับ มามารอบนี้หัวฟูอยู่เลยครับ บ่แม่นด็อกเตอร์ฟูนะครับอันนี้ด็อกหัวฟูครับผม นี่ครับ ไปยามรอบแรกบ่ได้ไทยเบิ้งนะครับมันคำครับผมรอบสองค่อยเบิ้งน้องกันเนาะพี่น้อง ดูครับพูดนะครับนายพัน ไม่ยังหรอกครับ พูดนะ นางเบิ้งเอียงบุ บ่รู้จักน้ำเพื่อนดอกกันนั่น ครับ พี่น้องครับกินข้าวนำกันนะครับผม ดูครับโอ้ไม่หอดมาตำสมครับ เมาดิ
ทำสม
อ่อมหนูครับผมอ่อมหนู มานะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมเนี่ย คักคักเอานี่ซ่อน เครื่องกระท่อมเมียนอยู่ตัว อืม
ผมว่าไว้เลยเน้น เขาบอกเขาร้อนดิ มันสนุนเราดิ นี่ของห้อน
เนี่ย
นี่ของห้อนดิกัน
นี่กับของมันเหมือนกันนี่
นี่ครับโอ้ของฮ้อนครับหนึ่งไม่ไหมครับคุณนะ ไอ้ทวนๆได้คุณครับผม โอ้เขาในเมาเออเขาพุ่นก็ได้ <coughs> โอ้ปิดไฟจากดวงกันด้วยครับ
มันตาหลาย
โอ้ตาลายครับไฟหลายพูด เอาเขาเหนียวฮ้อน ปิดก็จะปิดเมื่อไรแม่ มืดเลยบาทนี่ อืม ก็บ่คือเจ้าของเปิดแล้วเนาะ
เอาให้เบิดอ่ะ
เออเหลี่ยม
เออปิดซะหัวนี่มันบ่เก็บไฟดิเก็บ เอาพันเมาแซ่บบ่สดดู ซิมดูซิมดู โอ้ยส่องไฟใส่กล่องแม่เนาะ ปิดซะปิดซะโอ้หือสั่นจักหือแซ่บหือบ่แซ่บเด้อบาดนี้
แซ่บแล้ว
โอ้ที่แรกก็ต้องซิม ตำส้มก่อนเนาะ อืม
เพิ่นกินน้ำก่อน
ปลา
ปาดว่าสั่น พันเกมปาดว่าสั่น
ลวกลิ้นเลยพี่น้องกันเนี่ย
โอ้ลวกลิ้นเลยว่าสั่น <coughs> มันมาห่อนมันบ่
มันบ่หอด
โอ้คักคัก
มาเลยนะ
ลองมันกิน เออแต่ใจเลย มันก็ได้กินน้ำกันที่เดียว
โอ้ นี่ครับผม โอ้ซิมก่อนเนาะ คุณคนเห็นตันซิมเลยจักแซ่บบ่แซ่บบุ อืม
มาไว้อย่างนี้ดีกว่าได้
โอ้ออมเพีย
ได้ตื่นกันวันนั้นเดี๋ยว นี่เนี่ยมันหนาล่างแล้วเมา
อืม
กำลงไปมา มัน
เอาไว้สนิทก่อนนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นได้กินเบิดก่อนสิบ่ได้กินน้ำเพิ่น